ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์
คุณก้อง
อยู่นี่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ที่นี่นะคะมันมีเมนูเนี่ยที่คุณนึกไม่ถึงเรานะเอามารวบรวมไว้ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ 23 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายนนะคะที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม 3 ค่ะ
ขนของกินอร่อยๆจากลิ้นติดโปรแฟร์กลับบ้านกันไป
ไปค่ะ คุณต้องพาฉันมาร้านไหนคะเนี่ย
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสินค้าดีเด่นจากโอท็อปด้วยนะร้านนี้คือปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างค่ะ
เล่าสิ
กรอบและอร่อยค่ะ
ของเขาไม่ได้กรอบธรรมดานะกรอบนอกนุ่มในนะ
สองรสชาตินะคะ มีรสดั้งเดิมกับรสลาบนะคะ
แล้วก็มีเกล็ดขนมปังกรอบด้วยคุณเวลาผสมข้าวแล้วกินเข้าไปกับคลุกกับข้าวมันอร่อยมาก
เหลือรสมากกล่องกี่บาท
เริ่มต้นที่100 ค่ะ
น
กล่องใหญ่ 200โปรโมชั่นซื้อ10แถม1ค่ะ
ี่ อ๋อ
โอ้ยปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นข้าวหลามที่แบบกระบอกเล็กๆน่ารักอย่างนี้เลย
อะไรคะคุณขา
ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีค่
โอ
คุณดูข้นาดเล็กมากๆกระบอกนี้นะคะกระบอกเท่าไหร่คะ
ะ ค่ะ ค่ะ 25 บาทค่ะ
25 เป็นข้าวเหนียวขาวถั่วดำข้าวเหนียวดำถั่วดำอันนี้เนี่ยต้องไปอบร้อนก่อนไหมก่อนกินไหม
ค่ะ ทานได้เลยค่ะของทำใหม่วันต่อวันถ้าอยากทานร้อนเวฟได้ค่ะ
อันนี้ก็มีข้าวหลามช็อตไม่ต้องมานั่งเคาะให้เสียเวลานะคะก็
ใช่ค่ะ
ชุดนี้กี่บาท
มี
100 บาทค่ะ
100 บาทนะ My God ถั่วดำเม็ดๆอยากอร่อยอย่างนี้ฉันต้องมาที่ไหนคะ
ร้านนี้สิคะข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีค่ะเขามีเมนูเด็ดเมนูดังนะคะมาจากร้านค้าเยอะมากเตรียมมาเสิร์ฟให้ทุกคนกินเต็มที่เลย
ก็ของอร่อยนะน่ากินเนี่ยมารวมกันอยู่ที่งานนี้ค่ะงานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่ 23 พฤษภาถึง 3 มิถุนายนนี้ที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม 3
ลิ้นติดโปรแฟร์